สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่านครับ วันนี้ก็มาพบกับผมติ๊บหรือว่า Denny เหมือนเดิมนะครับครับ วันนี้ก็จะมาชวนคุยเรื่องเสน่ห์ความหลงไหลที่เป็นปัญญาของนักเขียนที่ชื่อตรียัมปวายในศิลปะพระเครื่องนะครับผมครับ ครับก็ ในหัวข้อนี้ครับก็จะพูดถึงคนคนหนึ่งนะครับที่เป็นนักเขียนนะครับ ที่มีความหลงไหลในศิลปะพระเครื่องนะครับ ในแง่ที่เป็นปัญญานะครับครับ ก็โดยตรียัมปวายนะครับ เขียนหนังสือเล่มหนึ่งนะครับที่ชื่อ ปริอัฏฐาอธิบายแห่งพระเครื่องเล่มที่3นะครับ พระรอดแล้วก็พระเครื่องสกุลลำพูนนะครับ ก็หนังสือเล่มนี้ครับก็เป็นหนังสือที่มีเกือบพันกว่าหน้านะครับ ก็ เป็นหนังสือที่ ตอนนี้ก็ไม่ค่อยจะพิมพ์ออกมาใหม่นะครับ ก็อย่างเล่มที่ผมมีนี่ก็เป็นเล่มที่ ไปขอถ่ายเอกสารเข้ามาอีกทีนึงนะครับ มันก็ จัดได้ว่าเป็นหนังสือที่หายากนะครับครับ แต่ทีนี้ในมุมมองของหนังสือนะครับ มันก็ เป็นเสน่ห์ของคนคนหนึ่งนะครับ ที่หลงไหลในสิ่งใดสิ่งหนึ่ง แล้วก็ มีความละเอียดนะครับในหลายแง่หลายมุมนะครับ แล้วก็ในมิติที่เป็นปัญญานะครับผมครับ ครับก็ อันนี้ก็หนังสือเล่มนี้ครับก็อธิบายแห่งพระเครื่องพระรอดแล้วก็พระสกุลลำพูนนะครับครับ ซึ่ง ตรียัมปวายนะครับได้อธิบายนะมันอาจจะเป็นถ้าในแง่ของ ทฤษฎีการศึกษานะครับ ก็มันอาจจะเป็นความรู้ที่ เก่าหรือว่าเป็นตำราเก่าอะไรอย่างนี้นะครับ แต่ว่าในแง่ของปัญญาของคนที่ ศึกษาเนี่ยครับมันก็มีอะไรที่แฝงอยู่ในนี้นะครับผมครับ ครับก็ในสมัยปัจจุบันนะครับก็การสะสมพระเครื่องหรือว่าของเก่าอะไรต่างๆนะครับเราก็มันก็ยุคสมัยเปลี่ยนไปนะครับ ก็สมัยเนี้ยความรู้เรื่องการสะสมหรือว่า ทฤษฎีอะไรต่างๆนะครับเราแทบจะ ประเคนเราถึงที่นอนนะครับ หมายถึงว่าเราอยู่ในที่นอนเนี่ยเราก็สามารถหาความรู้อะไรต่างๆ ได้เยอะแยะมากมายนะครับ ซึ่งเปรียบ แตกต่างจากสมัยก่อนที่ว่าเราจะมีความรู้อะไรสักอย่างเนี่ยหนึ่งนะครับ ก็ต้องเดินทางไกลไปหาครูบาอาจารย์คนโน้นทีคนนี้ทีนะครับผมครับ ครับก็สมัยปัจจุบันนะครับ ก็การสะสมพระเครื่องอะไรอย่างนี้นะครับ ก็มีด้วยกันอยู่ 3 องค์ประกอบใหญ่ๆนะครับ หนึ่งก็คือลงสนามจริงนะครับ หรือว่าไปตลาดจริงนะครับ อันนี้ก็ไปศึกษา ซื้อขายขายด้วยตนเองนะครับอย่างมีประสบการณ์และเชี่ยวชาญนะครับ อันที่องค์ประกอบที่ 2 ก็คือมีครูนะครับ หรือว่า mentor ที่ดีนะครับครับ คือ mentor ที่ดีนี่คือครูที่รู้จริง แล้วก็ ไม่ทำให้เราหลงทาง แล้วก็ทำให้เราไปถึงจุดหมายปลายทางนะครับ ครับแล้วก็องค์ประกอบที่3เนี่ยก็คือในเรื่องของการ ดูจากของจริงนะครับ ดูจากของจริงนะฮะ ก็คือ ไม่มโนนะครับ อันนี้หมายความว่าคนที่มีของจริงส่องศึกษานะครับ ไม่ว่าจะเป็นใน ระดับราคาที่เท่าไหร่นะครับ ก็ ถือว่าได้เปรียบนะครับ ครับ3องค์ประกอบใหญ่ๆนะครับ ลงสนามหรือตลาดจริงๆนะครับ มีครูหรือ mentor ที่ดีนะครับ แล้วก็ ศึกษาเรียนรู้จากของจริงนะครับ ก็ เท่ากับว่าประสบความสำเร็จไปแล้วนะครับ 80% นะครับ ครับแต่ทีนี้ ในแง่ที่ว่าเรามีประสบการณ์มีครูมีของจริงแล้วนะครับ แต่ว่าในแง่ของศิลปะนะครับ ส่วนที่ลึกลงไปหมายความว่า เวลาเราซื้อเราขายเนี่ยมันก็จะเป็นศิลปินเดี่ยวแล้วครับ มันไม่มีใครมาช่วยตอนที่ว่า เราซื้อเราขายนะครับ ก็ การดูพระเครื่องนะครับเขาก็ดูตั้งแต่ว่า ผิวเนื้อนะครับ พิมพ์ทรง กรรมวิธีการสร้างแล้วก็ธรรมชาตินะครับ คือคำว่าผิวกับเนื้อนะครับ ก็คือผิวเนี่ยก็คือมันจะอยู่บนเนื้อเหมือนกับว่าผิวหนังของคนเรานะครับ คือเวลาดูพระเครื่องเนี่ยเขาก็จะแยกส่วนนี้นะครับ หมายถึงว่าส่วนที่เป็นด้านนอกที่สุดเนี่ยมันจะเป็นเรื่องของผิวนะครับ เป็นผิว ผิวเสียหรือเปล่า หรือผิวเป็นยังไง แล้วก็ดูเนื้อนะครับ แล้วก็ ดูพิมพ์ดูทรงนะดูพิมพ์ดูทรงนี่หมายถึงบล็อกนะครับ หมายถึงพิมพ์ อย่างเช่นว่าพระที่เป็น มีอายุหลายร้อยปีเป็นพันปีนะครับ ก็อาจจะสร้างจากบล็อกไม้บล็อกอะไรต่างๆนะครับ ก็เป็นบล็อกเขาจะเป็นแบบนี้แบบนี้นะครับ แล้วก็ นะครับ แล้วก็ถ้าเป็นเหรียญก็เป็นอีกแบบนึงอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็ตลอดถึงว่ากรรมวิธีการสร้างนะครับ เพราะว่า พระชุดนี้หรือว่ารุ่นนี้หรือว่ากุนี้กุนั้นอะไรอย่างเงี้ยนะครับ คือกรรมวิธีการสร้างเป็นยังไงนะครับครับ แล้วก็ตลอดถึงธรรมชาติในองค์พระนะครับ อันนี้คือหมายถึงความเปลี่ยนแปลงแล้วก็ ความเคลื่อนไหวทั้งพิมพ์ทรงทั้งเนื้อนะครับต่างๆนะครับ อันนี้เรียกว่าธรรมชาตินะครับครับ อันนี้ก็เป็นเรื่อง เกร็ดนะครับ ก็เกี่ยวกับการศึกษาสะสมพระเครื่องนะครับ แต่นี้ก็กลับมาที่ตรียัมปวายนะครับ ก็หนังสือเล่มนี้ครับ ก็อธิบายถึง พิมพ์ทรงพระรอดนะครับ ธรรมชาติแล้วก็ ในหลักของผิวนะครับการดูเนื้ออะไรเงี้ยครับอย่างละเอียดนะครับแต่ว่าประเด็นนะครับก็มันก็ไม่ได้อยู่ที่ตรงนั้นนะครับเพราะว่าตรงนั้นก็เป็นส่วนรายละเอียดนะครับที่คนสนใจที่ว่ามาอ่านเพื่อความบันเทิงหรือว่าเป็นความรู้ไปนะครับแต่ว่า ความน่าสนใจนะครับจะอยู่ในหนังสือเล่มนี้นะครับ คือเขาจะบอกว่า ก็คือ นะครับเขาจะบอกว่าตอนหนึ่งของในหนังสือเล่มนี้นะครับ ก็คือจงเกาะที่กระพี้ พระพุทธศาสนานั้นไว้เพราะใครเล่าจะปฏิเสธได้ว่า เขาไม่ได้เกาะที่เปลือกหรือกระพี้มาก่อน แล้วจะมีโอกาสเจาะ เข้ารู้เนื้อหาภายใน เพราะกระพี้นี้ไม่ใช่สามาน พฤกษา ชาตินะครับหากเป็นกระพี้แห่งมหาโพธิอันประเสริฐครับอันนี้ครับคือในแง่มุมของเขาก็เรียกว่าศึกษากระพี้นะครับสิ่งที่ เป็นกระพี้ภายนอกนะครับเพื่อเจาะเข้าเนื้อหาภายในนะครับ ครับอย่างเงี้ยครับก็เป็น แง่มุมนะครับแล้วก็เป็นภูมิปัญญาของเขานะครับที่ใช้การศึกษานะครับทีนี้ในหนังสือเล่มนี้นะครับในหน้า155นะฮะ ก็มันจะมี มิติมุมมองของเขาอันนึงนะครับที่บอกว่า เหตุจะปรากฏจากสิ่ง หรือวัตถุที่เราพึงประสงค์นะครับ หมายความว่า ผลลัพธ์เนี่ย มันจะปรากฏ เหตุเนี่ยมันจะปรากฏที่ผลลัพธ์ประมาณนี้นะครับเหตุจะปรากฏจากสิ่งหรือวัตถุที่เราพึงประสงค์ ไม่ใช่มาจากที่อื่นๆ จับเหตุให้ได้ก็จะเกิดผลทันทีนะครับ จงเป็นผู้มีสติดีอย่าหลงเชื่อโดย ไร้เหตุผล การเชื่อถือที่ใช้ไม่ได้มีหลายประการ เช่นเชื่อถือตามคำบอกเล่า สืบกันมา แต่ปู่ย่าตาทวด อย่าหลงเชื่อโดยความเดาหรือคาดคะเน ครับหรือเกรงใจเพราะนับถือ ผู้พูดนะครับ การเชื่อดัง ว่ามานี้ จัดว่าเป็นการหลงเชื่ออันไร้เหตุผลนะครับ ก็เขาก็ตั้งต้นว่าก็คือ ความเชื่อใดๆนะครับก็ต้อง มาจากเหตุผลนะครับหรือว่า ผลลัพธ์ต่างๆนะครับ ก็มาจากเหตุในนี้นะครับ ครับก็นะครับก็เป็นมิตินะครับ ตั้งต้นนะครับเป็นปัญญาในการศึกษาของเขานะครับแต่นี้ในหนังสือเล่มนี้ครับก็มาสรุปตอนท้ายนะครับ ก็เกี่ยวกับ การดูพระเครื่องอะไรมาแล้วต่างๆนะครับเขาก็บอกว่า ก็คือให้ตัดสินชี้ขาดลงไปประการเดียวนะครับ อันนี้ Arbitration นะครับ ประมาณนี้ว่า จริงหรือเท็จ อย่างใด อย่างหนึ่ง นะครับ จริงหรือเท็จ อย่างใดอย่างหนึ่งนะครับ ดังที่หลวงบรรยุทธ์กล่าวไว้ ให้ตกลงตัดสินใจเด็ดขาดนะครับ ให้ตกลงตัดสินใจเด็ดขาดว่า ของนั้นแท้หรือเทียม แต่ทางใดทางหนึ่ง เพราะของแท้และของเทียมจะอยู่รวมในสิ่ง อันเดียวกันไม่ได้ เช่นเดียวกับกลางวันและกลางคืนฉะนั้นนะครับ ก็อย่างนี้ครับก็ คือสรุปว่าการประกอบวิชาชีพหรือว่าการศึกษาอะไรต่างๆนะครับ ก็ มาสรุปตรงนี้นะครับ ก็อยู่ที่การเลือกนะครับ ครับหรือว่าใช้ปัญญาในการเลือกนะครับ แต่นี้เขาก็ชี้ลึกลงไปว่าการเลือกเนี่ยต้องมี การตัดสินใจที่เด็ดขาดนะครับ เด็ดขาดก็คือแยกแยะเนี่ยเหมือนกับกลางวันและกลางคืนนะครับ ซึ่งจะอยู่รวมกัน ในสิ่งอันเดียวกันไม่ได้นะครับ คือหมายความว่าของที่ทำเลียนแบบหรือของไม่จริงเนี่ยก็จะอยู่รวมกันกับของจริงเนี่ยไม่ได้ประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นแง่มุมนะครับที่ดีในด้าน อันนี้เรียกว่าการใช้ปัญญานะครับ ก็ ในการเลือกสิ่งต่างๆนะครับ ก็ตัดสินลงไป อย่างเด็ดขาดนะครับ ที่ว่า มันเป็นยังไงนะครับ แล้วก็เลือกนะครับ เพราะว่าท้ายที่สุดมาก็คือ มาอยู่ที่การเลือกนะครับ หรือว่าการตัดสินใจนะครับผมครับ ครับเช้านี้ก็เท่านี้ครับ สวัสดีครับ